นะ 3 2 1ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันต่อนะครับเมื่อวานนะครับเราสร้างแล้วก็ระเบิดแล้ว มาเริ่มสร้างกันไหมครับไปเลย
ไปไปไป
ไปนะครับอยู่กับทีมงานของผมเดิม อัฟฟานแล้วก็อาดาฮานะครับแต่ว่าดอนไม่มาทีนะครับ เขาอาจจะวันนี้เขาอาจจะไม่มานะครับ
เดี๋ยวทำให้เราทำให้ ได้เลยเลย
ไปช่วยขุดหินหน่อยครับขุดหินขุดหิน เราก็ได้ทำ intro ไว้นะครับ เขาอาจจะถึงตอนข้างหน้าคลิปนี้ เนี่ย ไม่ได้
ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ไปติดตามช่อง RPG F1 แล้วก็ RPG at High ด้วยนะครับผมก็ทำ intro ให้พวกเขาเรียบร้อยแล้ว ผมแก่ที่สุดแล้วครับตอนนี้ผมอายุ13อยู่คนเดียว
นี่เลย
ที่ เหลืออายุ12กับ
เป็นแบบที่
14 พวกนี้เป็นเด็กเลยนะครับคุณจะหาว่าผมนั้นแก่แล้ว ถ้าอยากให้ผมเปิดหน้าก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับ ไปเลยครับ แม่สวย จริง ไป
ผมก็จะไปขุดหินนะครับ
ก็ช่วยกันไปกดติดตามคลิปแรกกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วย
ถูก
จะได้ดังนะครับมีหินแล้วมีหินอยู่ในกล่องแล้วนี่ สร้างประตูสร้างประตูสร้างประตู
ผมจะอัพคลิปลงทุกวันนะครับ
ผมอาจจะบางวันอาจจะไม่ได้ลงนะครับเพราะว่า
ติดธุระ
ติดธุระ บางวันก็ไม่ได้มา
ใครอุดเนี่ย
บ้านอาจจะดูเล็กๆเนาะก่อนนะครับ ตอนแรกๆมันก็ไม่ใหญ่มากแต่หลังๆอาจจะใหญ่นะครับ
ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ย
ทางขึ้นอยู่ทางนี้ ยกก็จะเป็นแบบ
อัพ
เอาบ้านเล็กๆก่อนนะ
อัพตรงทาง
อัพ เอาจะได้บ้านเล็กๆก่อนนะ เอาอยู่ได้ก่อน
อันนี้ผมจะไปล่าแกะนะครับตอนที่นอน
เป็นเตียงกันนะครับ ก็อาจจะมีภาษาใต้เหมือนเดิมนะ ยังไม่พูดจา สักเท่าไหร่นะ เราก็เริ่มทำการทำหลังคาเล็กกันแล้วนะครับ ก็พออยู่ได้ครับ อาจจะมีเสียงหายใจนิดหน่อยนะ ไปขโมยประตูอยู่ไหนแล้วนะ ได้
อยู่นี่
โอเค
อยู่นี่
ไม่เห็นมีจุดแล้ว
ไม่สองอัน
อยู่นี่อันนี้
โอ้แบบ
ผมจะไปล่าคนแกะนะครับ
เลยวะ
นะอัพอยู่ในประตู
อยู่
ตั้งเอาหินเลยเดี๋ยวไป
ตอนเช้านี้
ยัง
ผมก็จะอัดเรื่อยๆนะครับผมจะลงคลิปแบบไม่ตัดต่อนะครับสดนะครับสด
นี่ก็ตั้งกลางคืนนะครับ
ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับคลิปยาวนะครับ
ถ้ากลางคืนแล้วผมจะตัดไปตอนเช้าทันทีเลยนะ
ถ้าเล่นกากขอไปด้วยนะครับ
ถ้ากลางคืนจะตัด
ให้ตอนกลางคืนนี้ ก็อย่าไปปิดนะครับ ผมจะถ่ายตอนกลางคืน
แบงค์ถือว่า
เรือซอมบี้นะผมจะฆ่าซอมบี้โชว์นะครับ
ปิดเลยนะ
ถ้า
ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับผมขอ
ผมจะตัดตอนกลางคืนนะครับผมไม่ขอ
เข้าบ้านก่อนนะครับ
ผมจะข้ามไปเลยนะครับไม่ผมจะไม่เอาตอนกลางคืนนะ
ก็ผมจะข้ามคืนเลยนะครับผมจะไม่ ตัดต่ออะไรทั้งสิ้น
ผมจะตัดตอนนะครับถ้าคุณเบื่อคลิปอีกแล้วครับไปดู คลิปของช่อง RPG อัฟฟานได้เลย นะครับชื่อช่องเขาชื่อช่องของเขา
ขอยาวๆ
ข้าบ้านก่อนครับข้าบ้าน
ไม่ต้องปิดไม่เกินหัวคำกันเลย
คนเก๊กยัน ตอนนี้ก็กลางคืนนะครับผมจะตัดไป
ยังอยู่
สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง
ตอนเช้าเลยนะครับ
RPG อัพไฟวันนี้เราจะมา
เปิดคลิปแล้วนะ
สร้างบ้าน
ตอนนี้ครับผมจะ
เฮ้ย บอกเปิดคลิปวันเดียวพอไอ้ด้า
ก็
วัดนี่แหละ
เสร็จแล้วฮะ เอาไปบันทึกคลิปไปแล้วเอา
ไอ้ทีแต่
ก็ผมจะไม่ตัดเป็นตอนเช้านะครับผมจะเล่นยาวๆนะครับ
โอเคเนี่ยนะ
กัน
นี่แต่หาดิ
เรียกย้ำครับ
เดี๋ยวนี้คือเลือกอัน
มาเล่นนะ
เนี่ยผมจะฆ่าซอมบี้ให้ดูนะครับ ผมเล่นไม่ก็โหดเท่าไหร่นะครับ
ใส่ชุบตัว
มึงนะทุบกู
โอ้ผัดลงหมดแล้ว อย่ารักห้อง
ขอคนแกะ ได้หนึ่งเตียงมาแล้วครับทุกคน
เดี๋ยวนะ
ผมจะนอนเซฟเวลาตายมันจะเกิดตรงนี้นะครับ
หน้าอกก็ ขัดอินเข้าไป ขัดอินช่องก่อน
มากันหรอ เอาในกล้อง
จะตายจะตาย
อุ้ย
จะตายช่วยผมด้วยผม
เอาในกล้องนะ
เป็นหลังคา บ้านก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับบ้านก็เล็ก
ผมโดน skill ยิงนะครับ
ไอ้เกล สเกลทอนนะครับเดี๋ยวเป็นสเกลทอนนะสเกล
ในว่าสกิลเลือกอัน
ผมจะอัดยาวๆนะครับแต่ผมจะลง ข้าม EP นะครับ ข้าม EP นะครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใคร ดูก็ไปดูต่อนะครับ